สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง Toyota Alphard ที่มีเยอะมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เป็นไงบ้าง ก็ Option นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวที่ยังไม่ใช่โมเดลล่าสุดละกันเป็นตัว30นะครับ ก็คือได้กระจังหน้าแบบนี้เลยนะครับ เหมือน Optimus Prime นะฮะ แล้วก็ ตาโลโก้ Alphard แบบนี้เลยนะครับ ชุดกันชนเป็นของ Alphard เขาเลยนะครับ ใหญ่ๆ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง LED ไฟด้านหน้ารถเป็นโปรเจคเตอร์ 3 ดวงแบบ LED ทั้งหมด แล้วก็ไฟเลี้ยวหรือไฟอะไร daytime เนี่ยเป็นแบบ LED แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่ง มี Connecting Light คือเปิดด้านข้างด้วยนะครับ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายนี้ให้ไปเลยนะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านนู้นด้านข้างนิดนึงก็คือจะมีเอาไว้มองริมรถข้างรถหรือว่าเป็นกระจกอะครับ ต้องดูฝั่งนี้ ต้องดูฝั่งนี้ ต้องเดินมาฝั่งนี้ มันเป็นกระจกนะฮะ เห็นไหมตรงนั้นมันจะเป็นไว้ดูข้างฟุตบาทว่าจอดชิดฟุตบาทไหมหรืออะไรไหมนะครับ มีด้วยเป็นเอกลักษณ์ของ Alphard ล้อนะครับ จะได้เป็นล้อมิชลินใส่ยางมิชลินนะครับ 235 50 R18 ปียางปี 2023 ด้วยยางใหม่นะครับ ยางใหม่แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมกับ keyless ล็อกรถนะครับ เปิดรถ อันนี้ที่มันล็อกอยู่เพราะกุญแจอยู่ในรถมันก็ยังไม่สามารถล็อกได้นะครับ แล้วประตูสไลด์2ฝั่งซ้ายขวามี one touch one touch ก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบแค่กดปุ่มไม่ต้องดึงนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวพูดต่ออีกทีนึง เดี๋ยวมาดูข้างนอกก่อน นะครับ ด้านหลังยางซีรีส์เดียวกันหน้าหลังเท่ากันยางปี 23 เหมือนกันนะครับ มาด้านท้ายเลย ด้านท้ายเป็น Full LED ทั้งหมดเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยววิ่งแบบ Sequential นะครับ กล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนพร้อมสปอยเลอร์มีครบ มีป้านปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นกระสัญลักษณ์สติกเกอร์บ่งบอกว่าเป็นรถญี่ปุ่นนำเข้าทั้งคันนะครับ โอเค ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้า แต่เวลาเปิดจะเป็นแบบ manual แต่ถ้าเกิดเวลากดปิดจะกดตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ มีภาษาญี่ปุ่นอยู่นะฮะ ภายในเป็นภายในสีดำนะครับ เป็นเบาะ สีดำแล้วก็ข้างในเดี๋ยวเราไปพูดกันอีกทีนึงนะครับ จะประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับมา นี้เริ่มจากด้านหน้าคนขับก่อนนะครับ คนขับเนี่ยก็ยังมีความหรูหราอยู่ก็คือลายไม้ทุกอย่างยังมีครบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงมีนะครับ เลนประคองรถให้ตรงเลน lane keeping มีเรดาร์หน้ารถมี cruise control ระบบล็อกความเร็วมีไฟหน้าออโต้ push start ไฟสูงออโต้มีครบ มีเบาะพวงมาลัยอุ่นนะครับ มีทำให้พวงมาลัยอุ่นได้ Memory Seat 3ตำแหน่งสำหรับคนขับก็มีครบ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ Android แบบใหม่นะครับ อันนี้ก็คือใส่เพิ่มเติมมาเล่นได้หลายอย่างนะครับมันต้องลองเล่นดู ใส่เกียร์ R ปุ๊บก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ โอเค ฟังก์ชันครบ แอร์เป็น 3 โซน ซ้ายขวานะครับ ด้านหลังอีกโซนหนึ่ง เครื่องฟอก nanoe มีครบนะครับ แล้วก็ลายไม้ต่างๆ อยู่ครบหมด มีเบาะร้อนเบาะเย็นอยู่ที่ปุ่มนี้ปรับฟังก์ชันได้นะครับ แล้วก็มี Eco Mode มีปิด VSA มีเบรกมือไฟฟ้า มี Auto Brake Hold นะครับ โอเค ด้านข้างก็ลายไม้ต่างๆ มีช่องวางของช่องวางแก้วน้ำครบนะครับ เบาะด้านข้างนะครับ ก็เป็นเบาะไฟฟ้า มีปรับตัวนี้ได้นะครับ มีแคมรี่เลยนะฮะอ๋อ ขึ้นลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็เพิ่มให้ก็คือจะมีหลังคากระจกไว้ดูดอากาศ มีปุ่มรถพยาบาลรถฉุกเฉินกดเปิดได้นะครับ แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งนะครับ ผมเปิดสลูฟด้านหลังได้เฮ้ยผมกดปุ๊บ ประตูสลูฟด้านหลังนะครับ เดี๋ยวตากล้องต้องนั่งข้างหลังเดี๋ยวนะครับ Moonroof สำหรับคนนั่งด้านหลัง เอาไว้รับใช้ผู้บริหารด้านหลังก็คือตากล้อง <laughs> ไฟ ambient light ต่างๆ ขอบๆอยู่ครบนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของจอที่ลิงก์กันเห็นไหมฮะ ลิงก์กับด้านหน้าเป็นฟอนต์เดียวกันเล่นได้ แล้วก็ เบาะนะครับเป็นทรงมิกกี้เมาส์นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นทรงมิกกี้เมาส์ด้านหลังก็นั่งได้อีก2คนนะครับ เป็นอเนกประสงค์มากนะครับ โอเค จะได้ไม่ช้าไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง โอเคไป ก็ลองขับข้างนอกให้ดูนะครับ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,494 ซีซี แล้วก็ 172 แรงม้า เกียร์ 7 สปีดนะครับผม ก็ตามสไตล์ที่เราเคยอันนี้กันอยู่แล้วนะครับ เคยทดลองขับหรืออะไรรถตู้เนี่ยทดลองขับเยอะมากนะครับ แต่ข้างหลัง Lamborghini อ่ะ <laughs> สีม่วงด้วยโคตรสวยเลย โอ้โห ขอขัดจังหวะนิดนึง <laughs> เดี๋ยวสงสัยน่าจะโดน Lamborghini แซงนะครับเพราะรถตู้เราเป็นรถนั่งสบายสำหรับผู้บริหารนะครับโอ้โหสวยจัดเลยครับโหคันหลังนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวอันนี้ลองขับ ความเร็วให้ดูนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับ ในการขับช่วงล่างนะครับ ก็นิ่มช่วงล่างถือว่านิ่มนะครับ แล้วก็ไม่สปอร์ตแต่นิ่มเนี่ยแบบสบายๆนั่งแบบขับชิลๆตอนนี้ความเร็ว50นะแต่แบบนิ่มไหลไปเรื่อยๆพวงมาลัยก็นิ่มผิวสัมผัสก็ดีคนขับตรงนี้ก็มีเบาะเย็นเบาะอะไรด้วยสับรองรับ แล้วก็คนนั่งเนี่ย ตากล้องเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่นั่ง ที่สบายที่สุดของรถคันนี้นะครับผมก็เป็นผู้บริหารด้านหลังแผนด้านหลังจะกว้างนะครับ นี่ Lamborghini ที่บอก โอ้โหมันไทยจังเลยครับ โคตรสวยโอเคก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเสียงเตือนถนนนะครับเดี๋ยวผมลองเร่งให้ดูตอนนี้ความเร็ว80อ่ะเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูนะครับให้ถึงสัก120ตอนนี้รอบเครื่องก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเสียงเครื่องเงียบมากเสียงเครื่องเงียบมากนะครับแทบไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่รถอ่ะอาจจะเยอะนะฮะด้านหน้าเห็นไหมฮะรถเยอะหน่อยก็ ตอนนี้ความเร็ว101แต่ช่วงล่างนิ่มมากนั่งสบายมากแบบแทบหลับคนขับก็แทบจะหลับนะฮะก็บอกเลยว่าเอาผ่านเนี่ยเป็นรถที่ สุดยอดมากนั่ง7คนแบบสบายๆนั่งนิ่มมากนะครับผมโอเคว้ายมีอะไรกันเนี่ยหลบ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 ครับเนี่ยดูดิเวลาเราหลบโอ้โหมันก็ยังดีอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ความเร็วประมาณ 80-90 แล้วผมเร่งให้ถึง120ให้นะครับ101แล้วนะครับเนี่ยสบายขับปล่อยมือโอ้โหขับสบายมากนะฮะรถดีครับรถดีผมว่าอยู่ไม่นานนะคันนี้อยู่ไม่นานลองทักมาถามดูก่อนว่ารถยังอยู่ไหมตอนนี้ความเร็ว110นะครับเป็นรถตู้รุ่นใหม่ที่เก็บเสียงดีเก็บเสียงดี120เนี่ยผมบอกเลยสบายๆเก็บดีกว่ารถตู้รุ่นอื่นๆแน่นอนนะครับเก็บเสียงดีมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้ใช้รอบเครื่องประมาณ 2,000 รอบหมดเข้าโหมด Eco Mode นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูจ้ำคอสะพานด้านหน้านะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไม่มีรถนะครับ120นะครับก็จะประมาณนี้ลงแบบ โวบ เพราะว่ารถมันนิ่มอะครับมันก็อาจจะมีการโยงเยงนิดนึงนะครับดีไซน์ออกมาให้นั่งสบายนั่งนิ่มคันนี้เลขไมล์ 48,222 กิโลนะครับ รับซื้อรับเทรดทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมแล้วก็รถเนี่ยจะอยู่ที่แถวพาซิโอกาญจนาหรือพุทธมณฑลสาย3นัดได้หมดนะครับถ้าเกิดใครอยากดูรูปภาพนิ่งก็เข้าไปดูในเพจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดทิ้งปีทิ้งรุ่นทิ้งราคาไว้ให้ทั้งหมดนะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับก็ฝากไว้เป็นอีกคันนึงด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวทิ้งโค้งให้ดูมันน่าจะเอียง โอ้โหได้นิดหน่อยครับเพราะรถเยอะรถเยอะวันนี้รถเยอะนะครับโอเคฝากด้วยครับผมครับ